เรามาต่อกันดีกว่า
ทำไมไม่ไปวะ
เดี๋ยวดิกูไม่กดตามเกมละ
เหี้ยกูนั่งรอสักเมื่อไหร่จะไปวะ กูว่าเครื่องมึงจะโหลดเร็วกว่ากูอะ
ไม่ได้
อ้าว
no เอ้ยเข้ามัน
ไอ้เบนซ์ กูว่ามึงทำอะไรกับเสียงกูแน่เลย แล้วเล่น co-op แล้วเสียงมันไม่ดีนะ
ไม่ คือแค่
ยิงแขนมันเร็วเออ
มาอีกสองตัว
เบนซ์กูจะเล่นไม่มีเสียงอะนะ
สอยขามันไปแล้วมึงกระทืบมันดิ
เฮ้ยคือมันได้เหรอ
กระทืบได้เดี๋ยววะนี่ไงนี่ไงกระทืบกระทืบอีก
แบบนี้ ยิงก่อนยิงไว้
มันต้องกระทืบได้เดี๋ยวไอ้
เปลี่ยนปืนไงไว้
กระทืบได้
จะเอาปืนกากๆใช้เปลี่ยนปืน หาของดิ
โอ้ med pack med pack เต็มกระเป๋าเลยเนี่ย
เฮ้ยเบนซ์ กูว่า กูว่ากูว่ามันมีปัญหาแล้วล่ะเบนซ์
ทำไมไม่มีเสียงวะ
กูไม่เข้าใจทำไมเสียงมันไม่มีวะ
คือตอนนี้มันก็ไม่มีเสียงอ่ะ
คือกูกูได้ยินเสียงมึงกูไม่ได้ยินเสียงเกมเลยกูไม่เข้าใจทำไม ว่ามันเป็นเพราะ co-op นี่แหละ
อะไรวะเมื่อกี้มันยังมีเสียงอยู่ไม่ใช่เหรอ
เพราะสมมติ ก็ก็ตอนเข้าเกมมันมีเสียงนะเว้ยพอพอกูกูคุยกับมึงแล้วมึงปรับไมค์มันก็ไอ้เหี้ยหลังมูดอะเสียงหายไปเลยสัส เงิบ
มาครบแค่นะ
อ๋อกูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยเพราะเพราะกดมูดไอ้สัตว์เสียงก็เลยไม่มี แม่เบย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะ
เพราะตอนแรกมึงก็กดก่อนเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ตอนแรกมึงก็กด กูอยากใส่หมวกบ้างอ่ะทำไมมึงใส่หมวกได้คนเดียววะอย่างวะ ไม่ยุติธรรม
มึงเก็บของมาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมึง
อะไรวะ
หมู
จะทำให้อยู่ ตายแล้วตายแล้วเพื่อน เฮ้ยเบนซ์บอกวิธีทิ้งของกูดิ
ชิบหาย inventory full
เออเป็นโปร เฮ้ย
ทิ้ง med pack อะ
บอกกูดิทิ้งไงวะ
มึงก็กด E select แล้วก็ drop
ดอกน้ำมันก็ยังไม่มีที่ว่างให้กู
มี
ไอ้เหี้ยกดผิดกูขอโทษ ทุกคนมีปัญหาในการกดเป็นแพ็ค ไอ้เหี้ยมันแพ็คมันใช้ใช้ไปเรื่อยๆของมันไม่หาย
อ่ะแล้วกูจะเก็บกู drop แล้วกูก็เก็บมึงบ้า
ไอ้เหี้ยรีโหลดก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยน่าจะลุกมาเร็ว
เดี๋ยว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  ammo pack กูควรจะต้องทิ้งอะไรไปบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร
มันก็เต็มอ่ะ
กูทิ้งทิ้งทุกอย่างเลย
drop แม่งไอ้เหี้ย เก็บลูกกระสุนดีกว่าไอ้เหี้ยได้ใช้เยอะกว่า
โอ้ ทำไมมีทาย to give
อ่ะไปไป ไป
item to you ไอ้เหี้ย
ไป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 
ยิงก่อนว่าทีหลัง ต้องทำหน้ามึงยิงเลยเฮ้ย มึงอย่ายิงตัวบนนะมึงยิงแค่ตัวบนนี่กูโกรธ เออพอละเฮียตายละ
มีแต่ med pack ไอ้เหี้ยของแม่งเต็ม
เฮ้ยทำไมกูเห็นมีแต่ ammo ไอ้สัส
กูเจอแต่ med pack
เจอแต่ ammo
นี่อะไรวะ นี่ก็ ammo
แตกใหญ่
เหี้ย
เอ้ยห้องนี้มีไหม
อะไรวะ
มีแมทแท็กยะ
ของกูเป็น stasis เหรอ
ฮะ
ของกูเป็น stasis
แต่สิทธิ์อะไรวะ
ไอ้ stasis recharge ไงที่เป็นก้อน stasis
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปกดลิฟต์
ดิ
Carver, what the hell is going on down there?
ตรง หัวมึงก็ยิง ความจริงไม่ได้
Danik flatlined the extraction team. Fuck. All right, coming in with
กูไม่ ได้ยินเสียง เปิดนะ
Fedora. Find a way out of the city.
How about the trains at
เหี้ยอะไรขึ้นใน ชีวิต
เอาคัตเตอร์มาใช้
Washington Station? And ride one out.
And how are we supposed to do that?
มี
Figure it out. I'll see you on the track.
กูกูว่า ด่านนี้ไม่ต้องสไนเปอร์หรอก
มันเปลี่ยนปืนยังไงเร็วๆนะอ๋อ
หนึ่งสองแล้วไม่ก็ขึ้นแล้วก็สกอร์มา มีของอยู่ตรงนี้ป่ะวะ
กระทืบได้นะนี่ไง
อืม มีกล่อง ที่อะไรในกล่องวะ
เอ้ยมัน
แต่ติดนี่หว่า
มันเอ้ยเอ้ยประตูปิด
คุณทำอะไรครับ มันต้องเข้าด้านนี้ เปิดเอง
อ้าวเฮ้ยมึง open แล้วมึงหนีไปไหน เฮ้ยตุ๊กตาวะ
โอเคเดี๋ยว ฮะ
ตุ๊กตา เจอตุ๊กตานะครับเนี่ยติดตุ๊กตา
กวาดมัน กวาดมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตาขยับได้อ๋อ เฮ้ย
อะไรวะ
ตุ๊กตาขยับได้ มีโทรศัพท์ดังด้วย
โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์เฮ้ย
โทรศัพท์ใครไอ้ว่า
เอาโทรศัพท์บ้านเอาโทรศัพท์บ้านกูเหรอ
ไอ้
คือนึกว่าโทรศัพท์ในเกม
บ้า
ที่ไหนช่างมัน
ไปดิ
เกมดังด้วยเหรอ
เออ
เปิดแล้วหนี ขวาโล่ง โอ้ยเหี้ยเมาส์กูเร็วไปไหน
เฮ้ยข้างบนฝันข้างบน หายไปไหนแล้วไม่รู้
บนมีเหี้ยอะไร นั่งไงอยู่หน้ามึงเลย
ไหนวะ
มาคัตเตอร์ <gasps> มีโหลดอยู่โน ไอ้เหี้ยมันกาล่างปะวะไอ้สัส กูมันดิเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันตัวรีเจนปะวะไม่ใช่ ไอ้เหี้ยทุกคนลุมกระเป๋า
เออชกแม่ง
เราไปพาหมดโลก
เออเออ
เราไม่แพ็คเยอะไอ้เหี้ย ต้องชกเนี่ย
แม่งเปลี่ยนกระสุนช้ามากเอ้ยข้างหลัง
เก็บ ทางไหนวะ
นี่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 
มันกูนึกว่ามึงนั่นแหละ
ลงไปนอนเออกระทืบแม่ง Inventory full Inventory full อ่ะช่างแม่งไม่เก็บไปเหี้ย
นี่ inventory มันฟูตลอดเวลาเลยว่ะ เอ้าทำไมรู้สึกเหลือหนึ่ง reload อีกแล้วไอ้สัตว์ เออเฮ้ยแบงค์มีของให้เก็บวะเอาวะ
ไหนวะ
ข้างหน้ามึงอันฟ้า ฟ้า กระจายติด
เอ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนด้าน plasma cutter ไงนะ
เออ ไม่รู้ว่ะเออกูอยากเปลี่ยนด้านเหมือนกัน ยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้วิธีนี้
ตาดิ
มันเปลี่ยนไงวะ
เออมันเปลี่ยนหน้าครับว่าครับเป็นไงวะ กดอะไรวะ
ไม่รู้กูพยายามหาวิธีเปลี่ยนอ๋อกด spacebar
อ่าวสเปซบาร์ไม่ได้ยิงปืนล่างเหรอวะ
มึงกดมึงกดไอ้นี่ก่อนเดียวแล้วกด spacebar
ไม่สเปซบาร์ปกติมันยิงปืนล่างนะเรายังไม่มี มันมีปืนสว่างสว่างอยู่ เนี่ยกูอยากใช้เม็ดแพ็คอ่ะที่มันเดินแบบ
ตัดขาแม่งไม่ขาดเออเออขาดแล้ว เออ
มึงใช้ลูกกระสุนมาก็ได้ลูกกระสุนแม่งฟูที่หาย ไม่ใช่อีกแล้วมึงใช้อะไร
เอ้ยอู้อู้อู้ อู้
อืมแบบ กูกู วาทาถล่มโลก เฮ้ยเนี่ยมีไอ้เหี้ยนี่เออ อ้าวไอ้เหี้ยกดเว็บแล้วหาย กดกด ต้องหาวิธีทำให้แม่ง กูไม่มีเสียงเนี่ย
เฮ้ย save แล้ว เออ
เอ้ยมึงหมุนนี่แค่นั้นดิ
ไม่เป็นไร
เอ้ยต้องเลื่อนนี่แค่นี้ก่อน
This is a train yard. We can get one of these spare trains working
ต้องเลื่อนวะเลื่อนไงวะ
Look around for the engine. We don't have time.
Look around for the engine.
เอ้ยมัน กดอะไรวะ อันนี้คือกดอะไรกด F
นี่ไงพี่ได้ถ่าย engine fuel car before initiating departure ไปหากันไปอยู่ไหนวะ
หาอะไรวะ
หาเนี่ย
หาอะไร อ๋อหาไอ้เนี้ยสี่เหลี่ยมเนี่ย
หาของอ่ะเออหาไอ้ fuel cell มัน
มาเด็กนี่ไงเจอละ
ไหนวะ
นี่ไงอยู่หน้ารถไฟเนี่ย
Use อ๋อมึงดึงแล้วนี่หว่า ไปดึงไปดิดึงไปดึงแม่งดิ
อ้าวแล้วให้กูทำ
เออ เออเออเออดึงได้ด้วย
ฮะ ฮะ ฮะ
ให้กูทำอะไรต่อเนี่ย
กูไม่รู้
แล้วกูต้องดึงนี้มาติดเหรอ
ไม่ใช่ เอาไปทางไหนวะ ที่หายละ หาทางไปไม่เจออ้าว เอามาให้ดึงขึ้นเหรอวะไม่ใช่ ให้มึงทำอะไรวะ ฮะ
ฮะ ต้องถ่ายไปเหรอ
กูพยายามทำอะไรอยู่เว้น
เออดันไปดิดันออกไปดิเออ
มันก็เดินอย่างนี้อยู่
ดันมันดันไปดันออกไปเออดันออกไป เออเรียบร้อย เฮ้ย
อ้าว มาละ แล้วไงต่อ
อ๋อต้องต้องต้องเอาอันนี้มาอีกอันหนึ่งเลย ต้องเอาอันนี้ไปด้วย ไปออกไปออกไปออกไปเอ้ย
มึงดึงอยู่ใช่ไหม กูเลยดึงไม่ได้
ตุ้มถึงยังวะไม่ถึงอีกเหรอ
ยังยังยังถึงละ แล้วไงต่อ